พ่อตัวดี
ฐานเขา
อะไรเหรอ
ต้องนั่งอยู่ตรงนี้ ถูกไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ
นี่ นี่คุณนี่เห็นปะ
ทุกคนไหนบอกว่าจะช่วยกันไง
พ่อตัวดี จ่ายตังมาเลย
อ่ะ
แล้วมาสายชั่วโมงพอกี่โมงแล้วเอานาฬิกาไม่ได้ตั้ง
<laughs> ทำไมนะทำไมนะโวยวายกับทุกคนว่าไงนะ
อันนี้น่ารักนะ
พี่เปย์คนอื่นได้แต่พี่ไม่เปย์บุ๋มมันแปลว่าอะไร
อุ้ยคุณบุ๋ม คุณบุ๋มไทยผมได้สองการ์ด
พี่เปบุ๋มยัง
คุณได้ secret ปะเนี่ย
อันนี้พี่ไปเอามันจากไหน
พี่ไปกดมาบุ๋มโวยวาย
จุ๋ม
จ๋า
ไหนบุ๋มมีกำลังใจยังคะ
คุณบุ๋มได้ secret
จุ๋มอย่าพึ่ง ดู
<laughs> มือสั่น
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20พี่มันน้อยไป
เด็กน้อย เอาคืนมา
อู้ได้20 แล้วพี่บุ๋ม
21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 1 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50แล้วข้ามมาสายอีกชั่วโมงนึงอ่ะ
ไหนไหน
ข้ามมาสายอีกชั่วโมง
แบ่งให้พี่จุ๋มด้วย
ระวังเท้า
อ่ะจุ๋ม
อุ๊ยขอบพระคุณ ทุกคนที่ไม่พวกพี่ไม่ได้นี่นะ
ข้ามมาสายอีกชั่วโมงนึง
ยิ้มยังยิ้มยังยิ้มยัง
นึ่งข้าวเดียว ข้ามมาสายอีกชั่วโมงนึงเลย
มานี่มานี่มานี่หน่อยนี่แหละ
เอ้ยไลฟ์อยู่เดี๋ยวมันโดนบล็อก
ไปแล้วนะ
อารมณ์รุนแรงเขาบอก คุณบุ๋มได้ secret
อยู่ดีๆก็ต้องมาเถียงกัน
คุณได้ secret เอาไปดู ดวงดีสอง
ไปเราไปได้แล้ว
แล้วหนูได้
บ๊ายบายนะครับทุกคนไม่ช่วยกันเลย
เฮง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 
จริงแถมได้ secret อีก
เฮงเฮง
มีคนหัวเราะ
เฮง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 วันนี้จะจุ่มให้ฉ่ำเลย จริงไม่มีต้องให้ห้าป่ะ
เร็วไปเร็ว
พี
เอาไปให้พีทไปคุณบุ๋ม
ให้ผม
บาย
คุณพีท
50,000 เลยเหรอเนี่ย
บายบายนะครับไม่เจอกันนานเลยไม่ได้มานั่งไลฟ์เลย
ถ้าเราไปช็อปถ้าเราไปซื้อของอย่างนี้
เดี๋ยวจะไปซื้อให้อีกไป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 
อะไรนะเดี๋ยวเพิ่งพูดใหม่
เดี๋ยวซื้อให้ไป ไปเร็วสายแล้ว
อะไรนะ
เดี๋ยวซื้อให้
เปย์อีกไหมลองไปเปย์เขาอีกดิพี่พีท
บายบายนะ
อันนี้คือ
วันนี้ผู้ชายไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาแต่ว่าก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวบุ๋มเลี้ยงดูพีทเองวันนี้
เอ้ย
เพราะว่า
พกเงินสดมาเหรอคะ มาจากไหนคะ
ปึงนี้ ได้มาด้วยความบังเอิญเมื่อเช้าขอบคุณชาวเน็ตทุกคนนะคะ บุ๋มเลี้ยงข้าวพีทนะคะ ดีไหมคะ
ผมมีเงินสดเยอะเนาะ
เบาๆเก๋ๆไม่มีอะไรมากค่ะ
เอาเงินสดมาจากไหนคะ
เมื่อเช้าได้ลาบค่ะ
ชาวเน็ตให้
ลาบลอยอะค่ะ
ชาวเน็ตให้มา
ชาวเน็ตให้มาค่ะให้พี่จุ๋มไป1,000เก๋เวอร์
ชาวเน็ตบอกว่าจะช่วยกันปิดอ่ะ
อยากทานอะไรอีกไหมคะ
<laughs> ขนม เดี๋ยวจะพาหมูไปเที่ยว
แต่ถ้าขอเยอะมากอ่ะ เดี๋ยว
ต้องให้เพิ่มอีก
ต้องให้เพิ่ม ชาวเน็ตเดี๋ยวฉันเอาไว้ เอาไปเป็นอั่งเปาให้พวกเธอละกัน เดี๋ยวฉันแบ่งบางส่วนให้
<laughs> ชาวเน็ตไม่ช่วย